เก็บเงินได้แล้ว เก็บเงินได้ประมาณสัก แสนนิดๆแสนปลายๆกับสองแสน ก็เลยถือโอกาสว่า เดี๋ยววันนี้เราจะ มาดูตัวอย่างหน่อยในการ แต่งรถบัส ที่อยู่ใกล้ๆบ้านจังหวัดขอนแก่น สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องอาร์มบัสซิ่งทุกคนนะฮะ เดี๋ยววันนี้อาร์มก็เช่นเคยนะ พูดถึงเกี่ยวกับรถบัสเรื่องการแต่งรถนี่ไม่มีวันสิ้นสุด คือใครบอกว่าจะลงทุนเท่านี้แล้วมันจะจบไม่จบนะฮะ ง่ายๆเลยวันนี้ก็ วันนี้เราเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งหลังจากก้อนล่าสุดก้อนนู้นนะฮะเราไปทำเบาะ ที่อู่พี่บอยนะ นะฮะวันนี้ก็เลยว่าอยากจะมาแต่งหลังคาใส่ไฟ ให้มันดูแบบมีเงา มีคมมีมุมซะหน่อย ก็เลยว่า อยากจะมาดูผลงานของอู่นี้ก่อน เดี๋ยวอาร์มจะเอามาเพิ่มแสงสี ก็คันนี้รถอ่า พี่เจี๊ยบนะแกก็มาทำสีทำอะไรใหม่ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ต้องพัฒนากันไปไม่มีวันที่สิ้นสุดเหมือนที่อาร์มบอก อ่าอาร์มก็มาจะมาจากได้หลังคานะ ตอนนี้ที่กำลัง ฮิตฮิตกันเลยก็คือคอนโซลไฟหลังคาเลื่อนนี่เห็นไหม นี่มาแล้วนะ นี่ มาแล้วนะแล้วตรงนี้ก็จะเดี๋ยวใส่แผ่นอะคริลิกปิดไปตรงนี้เป็นชื่อป้ายชื่อนะสวยงามข้างบนเนี่ย อันนี้ก็ยังคอนโซลหน้าเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ยกมาประกอบไป ขึ้นไปข้างบนหุ้มใหม่อ๋อนี่ก็จะเป็นคอนโซลทีวีซาวอ่า power ใส่เข้าไปในนี่ อันนี้ไฟได้ไหมเนี่ย โอเคเสียบปลั๊กละอ่าไฟมาละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูลองหลังคาก่อนหน่อยว่าคือสิ่งที่อาร์มอยากจะมาทำนะที่อาร์มอยากจะเพิ่มเติมเพราะว่า ไฟหลังคาเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันรถเราหลังคามันรุ่นเก่าแล้วมันจืดก็คืออาร์มไปหุ้มแต่เบาะใหม่มาแล้วที่หลังคาไม่ ไม่ได้ทำ ทีนี้อาร์มก็เลยอยากจะมาเพิ่มหลังคา สวยงามไหมครับเพื่อน คือผมก็งงกันนะว่า คนนั่งรถ เราเน้นเบาะไหมไม่เน้นแสงสีแต่พอรถเราไปจอดคู่กับรถคันอื่นที่เขาทำมา แม่ง รถตัวเองดูด้อยไปเลยอ่ะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ ของมันต้องมีอ่ะ นะฮะ ของมันต้องเติมของมันต้องมีนะฮะอันนี้ก็เป็นหลังคาที่น่าจะใกล้เสร็จ นัดล้อหมุนกันวันที่สิบสอง เดือนกันยา อันนี้ก็ได้คอนโซลทีวีใหม่ นี่ได้คอนโซลนี้ใหม่ ทำใหม่หมด อันนี้ก็คือเบาะยังไม่ได้มาใส่นะ ได้แผ่นข้างล่างนี้ใหม่ด้วย อันนี้ก็เป็นมุมมอง อืมสวยนะเนี่ย ทำใส่ไฟหมด หุ้มท่อ หุ้มข้าง เขาเรียกหุ้มข้างเนาะ หุ้มข้างท่ออะไรใหม่ เป็นสีแดง ผ้าแดง อันนี้ผ้าก็แล้วแต่เราชอบจะใส่สีน้ำตาล เป็นแผ่นอะไรก็ได้นะฮะ แต่อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟเฉย ปกติมันจะมีไฟตรงข้างล่างนี้ด้วย แผ่นคิ้วร่องทางเดิน ดูสิ เท่าแก่รถบัสอะ คืออันบอกหลายคลิปวิดีโอแล้วว่า อาชีพรถบัสนี่เป็นอาชีพคนที่ใจรักมากๆ มันไม่สามารถที่จะทำให้เราแบบรวยพันล้านได้หรอก แต่มันทำให้เรามี กินมีใช้ ดีในระดับระดับระดับหนึ่งนะ พูดก็พูดเลย นะ สำหรับคนใจรัก คือพอทำไปแต่งมา อันนี้ผมว่าไม่จบหรอก ต่อให้วันนี้ทำสีใหม่ แต่งเครื่องเสียง แต่งเพดานเหมือนที่เพื่อนเห็นอะแต่งใหม่หุ้มเบาะใหม่หมดทุกอย่างเนี่ย เชื่อสิ เดี๋ยวผ่านไปอีกสักสองสามปีเทคโนโลยีใหม่มา มันก็ต้องเปลี่ยนต้องพัฒนาไปตามเพื่อน ถ้าเราไม่พัฒนา แต่เพื่อนพัฒนา เราก็จะถูก มันก็จะลดระดับเกรดไปเรื่อยๆอ่ะ เพื่อนเขาอาจจะไม่เรียกเรา อะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะ อย่างว่า ทุกวงการทุกธุรกิจมันก็ต้องพัฒนาเนาะ อาจจะมีวงรอบที่ห้าปีใช้ห้าปีไปเปลี่ยน สวยนะ อามมองแล้วอามชอบเลยนะฮะสวย เวลาเรา กลางคืนเนาะเวลาให้ลูกค้านอนเนี่ยแล้วก็เปิดไฟสลัวสลัวลูกค้าก็แบบ สามารถมีไฟแสงสีเห็นเดี๋ยวใส่ต้องร่องร่องนี้ด้วยนี่ยังไม่เสร็จ นี่ป้ายไฟมาละ ผมแล้ว สงสาร สงสารตัวเองด้วยที่แบบ <laughs> หาเอ้ยกูไม่อยากลงทุนนะ คือแค่แบบแอร์เย็นเครื่องเสียงดีมันไม่จบใช่ไหมมันต้องมีไฟด้วยใช่ไหมถึงจะจบใช่ไหม <laughs> แม่ง ก็ต้องลงทุนนะเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อการแข่งขันมั้งการตลาดหรือเปล่านะ มันก็คือความสวยงามบน ทีวีบนโทรศัพท์เราอันนี้ก็จะเป็นอ่าซาวทีวงทีวีนะวางของวางเบาะ ตัวนี้คือยุคหลังๆมาเนี่ย รถส่วนมากก็ก็นิยมมาทำบันไดทะลุที่สมมติว่าปกติถ้าเราจะเดินห้องล่างเนี่ยมันต้องไปขึ้นทางนู้นเนาะ แต่นี่เราสามารถเดินทะลุไปได้เลย นะฮะเดินทะลุตรงนี้ไปได้เลย นี่เนี่ยเดินทะลุเราก็จะไปโผล่ ชั้นบนแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นล่าง นี่ประมาณนี้ โอเค แต่ว่า รถเราคงไม่ได้ทำห้องทะลุเพราะว่า ส่วนตัวอาร์มไม่ชอบเท่าไหร่กับบันไดทะลุ แต่แล้วแต่คนชอบแล้วแต่เท่าแก่ชอบนะเรื่องของบันไดทะลุเพราะว่า มันมันต้อง เสียเบาะไปประมาณสองที่นั่ง สำหรับ บันไดทะลุมันต้องตัดข้างบนออกเพื่อให้โล่งเวลาหัวน่ะเดินไปมันจะได้ไม่ชนมันต้องตัด เสียไปสี่ที่นั่งอ่ะ ซึ่งถ้าเราไปเจองานที่เป็นงานที่เขาต้องการจำนวนที่นั่งเนี่ยมันจะลำบาก แต่มันมีข้อดีคือเวลารับงานทัวร์งาน staff นะฮะการบริการการ service เสิร์ฟน้ำเดินขึ้นเดินลง เพิ่มเสียงชั้นล่างเดินไปเดินมาคนนั้นเดินหานายนายเดินหาลูกน้องอะไรเงี้ยมันก็จะ ดีขึ้นอะไรทำนองนี้อันนี้ก็เป็นที่ไว้ถังน้ำแข็ง ที่ไว้ถังน้ำแข็งนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นที่ชงชากาแฟ ห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับ นั่งคุยกันนะฮะโอเค ไป วันนี้เรามาธีมเสื้อลิเวอร์พูลสีสดใสสีใหม่ใครอยากได้เสื้อแบบนี้นะอาร์มแนะนำเลยลิงก์มันอยู่ด้านล่างนั่นน่ะกดเข้าไปเลยราคาจับต้องได้มีทั้งสีแดงสีขาวอาร์มสั่งมาสองสีสีแดงแล้วก็สีขาวด้วยเดี๋ยวว่าวันนี้เราใส่สีแดงมาเปิดตัวก่อน เราต้องเอาหน่อยนะใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลบ้างต้องเอาหน่อยใช่ไหมครับนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นภายในอู่ อยู่ไม่ไกลนะ อู่อยู่ไม่ไกลบ้านก็ ถือว่า พัฒนาไปเรื่อยอู่ก็ต้องพัฒนานะไม่ใช่แต่ลูกค้า นะฮะอู่ก็ต้องพัฒนาไปนี่ก็เริ่มมาใส่หน้าหน้ารถ เริ่มมาใส่ฟงใส่ไฟ ตัดหน้าก็ดูสวย เนี่ยฮะ นี่ก็ทีมงานช่างเพ้น แกะลงแกะลายไป วันนี้ก็น่าจะเสร็จ ด้านข้าง เพ้นลายหลังไปแล้ว <laughs> ช่างเพ้นชื่ออะไรครับ
เมา
ช่างเมา
ใช่
ว้าว ทีมงานช่างเมาสามคน ช่างเมานี่ปกติเพ้นอูไหนเป็นหลัก
พี่จ่องอะ
พี่จองอ๋ออูพี่จองโคราช นี่ ใกล้เสร็จละ อันนี้กะว่าจะเคลือบวันไหนครับเนี่ย
น่าจะจำได้
วันจันทร์เนาะ อ่าช่างบอกวันจันทร์ละ แสดงว่าก็อยู่ในปฏิทินที่เราคุยกันไว้ว่าวันที่สิบล้อหมุน นี่หน้าเสร็จละ เนี่ยฮะเรามองขึ้นไปข้างบนโอเค สวยงามนะ นะฮะ งบประมาณ อาร์มตีงบในการมาทำเพดานประมาณสองแสน ประมาณสองแสนไม่รู้ว่าสองแสนนี้อาจจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวก็รอติดติดตามนะ คือเราเก็บเงินได้แล้ววิ่งรถมาเก็บเงินได้สองแสนนะ เราจะมา <laughs> คือเสียดายเนาะพูดถึงเนาะเก็บเงินได้สองแสนแทนที่จะต้องไปทำเพิ่มแต่แบบมันถึงเวลา ตอนแรกก็คิดว่าเราจะไม่ทำนั่นแหละแต่ว่า เหมือนมันถึงมันมันถึงโอกาสจังหวะวงรอบที่มันต้องลงทุนแล้วมันต้อง มันก็อยากมีเหมือนเขาบ้างอะนะ เออถ้าเราแบบไม่พัฒนาไม่แต่งเราก็จะกลายเป็น จะแกะดำไหมก็ไม่ใช่มั้งมันอาจจะแบบ